แม่แตงโมพูดเองรู้สึกอย่างไร หลังโดนดราม่าถล่มยับ นับว่าตั้งแต่คุณแม่ของแตงโมนิดาออกมาให้สัมภาษณ์ว่าตนนั้นให้อภัยปอและโรเบิร์ต หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั้งที่คดียังไม่จบ บอกให้อภัยฮิปโปเพื่อนแตงโม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ไว้ใจแอนนา ก่อนสุดท้ายจะให้อภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และเงินเยียวยาจากปอ สามสิบ ล้านบาท คุณแม่ก็โดนสังคมวิพากษ์วิจารณ์สนั่นล่าสุดก็เพิ่งขอให้ทนายตั้มไม่มายุ่งเกี่ยวกับคดีของแตงโม เพราะแม่จ้างทนายเพียงคนเดียว พี่ชายแตงโมโดนครอบครัวกดดัน จนวันนี้ไม่มีการออกมาทำอะไรเพื่อน้องได้แล้ว หลังคุณแม่เจอประเด็นดราม่าที่ถาโถม ก็ทราบว่าคุณแม่พักผ่อนไม่เพียงพอ จนมีอาการความดันขึ้นสูงและล้มป่วย ล่าสุดคุณแม่ก็ได้พูดถึงประเด็นดราม่าของตนผ่านทางรายการเป็นเรื่องใหญ่ ซึ่งได้กล่าวว่าปล่อยผ่านค่ะ คุณแม่ไม่สนใจค่ะ ใครก็ว่าคุณแม่ได้ คุณแม่ดังขึ้นมาแล้ว เป็นคุณแม่ดารา ถ้าลูกไม่ตายคุณแม่ก็ยังไม่ดังหรอก พอตอนนี้มีลูกเป็นดารา ไปไหนคนก็จำได้ ไปห้างก็มีคนมาขอถ่ายรูปเต็มไปหมด ปล่อยผ่าน ใครด่าเราได้อย่าไปสนใจ ด่าหยาบแค่ไหนก็ไม่ได้ยิน ไม่ได้อ่านสักอย่าง คุณแม่ไม่ใช่คนอ่านโซเชียลนะคะ ดูแต่ทีวีอย่างเดียว ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอทคอม